สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว Soul four Street นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับ Soul four Street Interview นะครับเราก็มาอยู่กันที่ย่านรามอินทรานะครับผมแถวๆตรงข้ามแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราหกสิบสี่ แล้วก็กลับมาเอาใจสายเขียวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับร้านกัญชา ชื่อว่าร้าน Samui Cafe นะครับผมอยู่ตรงรามอินทราหกสิบสี่นะครับส่วนภายในร้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมไปพร้อมๆกันเลยไป let's go เข้ามาปุ๊บเปิดมาเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เป็นเจ้าของร้านกัญชาร้านนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ใช่ครับ
โอเคครับผม สมมติถ้าเข้ามาแบบ blank ๆเลยไม่รู้อะไรเลยอะอยากจะลองกัญชาบ้างอะพี่ช่วยพี่แนะนำผมหน่อยได้ไหมครับว่ามีตัวไหนอะไรยังไงบ้าง
อือฮึ ถามก่อนว่าเคยไหม
เคย
เคยใช่ไหม
เคย
แล้วถามอีกว่าบ่อยไหม
โอ้โห ก็ใช้ได้อยู่อะ
อ่า ถ้า ถ้าบ่อยมีประสบการณ์แล้วก็ เอ่อแนะนำตัวกลางๆครับ
โอเค อืม ตัวกลางๆ ตัวนี้จะเป็นรุ่นไงครับผม
พวกเนี้ยจะเป็น เอ่อ outdoor
Outdoor
ใช่ครับ จะเป็น outdoor ที่ เอ่อ ปลูกโดยคนไทยครับผม
อืม
ซึ่งเกรดก็ค่อนข้างสูงครับผม
ก็คือแน่นอนว่าของดีแน่นอนอันนี้
ใช่ครับ อันนี้ก็จะออก energy หน่อย หรือว่า เอ่อ talkative หน่อย
อืมเอ๊ะ
ไม่ถึงกับไว้นอน
ใช้ทำกิจกรรมส่วนใหญ่พูดคุยสนุกๆกันกินขนมเล่นเกม
อ่าใช่ใช่ปาร์ต้งปาร์ตี้หรือว่าบางคนชินๆก็ทำงานได้อะไรเงี้ย
อ่า
ไล่ตั้งแต่อ่ะถูกสุดนะครับ
อ่ามาตรงนี้ก่อนนะอ่ะกระปุกใหญ่สุด
เกรดถูกสุดก็เป็น Green Cap เป็นกัญชาที่ปลูกโดยชาวไร่ในไทยแหละครับซึ่ง
อืม อืม
ค่อนข้างเยอะ ก่อนที่จะมาอัดแท่งอะครับ สมัยก่อนจะเป็นตัวนี้
อ๋อที่เขาเห็นเห็นกันที่แบบว่าใช้กันเยอะอัดแท่ง
ครับผม ใช่
ด้ายดงด้ายแดงอะไรก็จะมาเป็นเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
อืม โอเค ถ้างั้นมากระปุกตรงนี้นี่อัปเกรดขึ้นมาอีก
อ่าแล้วก็ไล่มา อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ สายพันธุ์ไทย grower ของไทยเนี่ย
ครับผม
พยายามคิดค้นขึ้นมา เช่นพวก เอ่อ สมุย Red Eye
อ๋อ
นะครับ ไวไทย อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ เพราะนี่คือสายพันธุ์แท้ที่เขาคิดค้นขึ้นมาเองเลย
ใช่ครับ เราพยายามหา signature ของไทยเข้ามาด้วย พวกนี้จะเป็น indoor ละ indoor ในร่มปลูกในบ้าน ซึ่งการลงทุนเยอะกว่า การควบคุมสูงกว่า ไฟ แอร์ เปลืองกว่าครับ แต่ผลิตผลก็
อ่า ดี ดีตามขึ้นไปเลย
ดีกว่าใช่ครับ
คุณภาพก็อัปเกรดขึ้นไปตามนั้น
ถูกต้องครับใช่
โอเค ถ้างั้นมาตรงนี้ โอ้โห เห็นมีอุปกรณ์เต็มเลย ถ้าอย่างผมเนี่ย
ครับผม
ทำอะไรไม่เป็นเลย สมมติมาแบบแบงค์ๆเลย
ก็แนะนำเป็นพวกตัวนี้เลยครับ สำเร็จรูป
ตัวนี้มันคืออะไรไงบ้างครับ
อันนี้จะเป็นเหมือนกลวยสำเร็จรูปอะครับ เหมือนบุหรี่ที่ไม่มีไส้บุหรี่
อืม
เราก็เอาสามารถสมุนไพรยัดใส่ปุ๊บ แล้วก็ดูดได้เลย ตัวนี้ก็เป็นเหมือนแบบเครื่องหัดของคนที่อยากหัดที่บดสมุนไพรนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีกลวยมีต่อเข้ากับกระดาษได้เลย แล้วกระดาษโลสมุนไพรใส่ปุ๊บก็เข้ากลวย
อืม ให้พี่ช่วยอธิบายหน่อยครับว่ากัญชาเนี่ยแต่ละสายพันธุ์มันต่างกันบ้างส่วนใหญ่จะมีสามสายพันธุ์ใช่ไหมมีอินดิก้าซันติว่าแล้วก็ไฮบริด
ครับผม
สามอย่างนี้มันแตกต่างกันบ้างครับพี่
อินดิก้านี่ส่วนมากจะค่อนข้างแรงกว่าพวกซันติว่านะครับ
ครับผม
อินดิก้าส่วนมากจะไว้ใช้นอนหรือใช้พักผ่อน พวกซันติว่าเนี่ยก็เหมือนพวก Energy ใช้และทำงานได้ หรือใช้ใช่ครับไม่หนักมากเหมือนเท่าพวกอินดิก้า
สร้างสรรค์ ต่อยอดไอเดีย อืม อันนั้นก็คือโอเค
นะครับ
แล้วอย่างไฮบริดอะพี่
ไฮบริดก็คือเหมือนอินดิก้าห้าสิบซันติว่าห้าสิบ อย่างละครึ่งครึ่งก็จะออกกลางๆหน่อย ก็จะ ระดับกลางๆครับผม
เรียกว่าแล้วแต่เอฟเฟกต์คนที่ใช้ด้วย
ใช่ครับใช่
แล้วเออเจาะลึกลงไปอีกทีอีกนิดนึงก็คือมันจะมี ที เอช ซี ซี เอชซีกับซี
ครับผม
บี ดี นี่มันต่างไงครับพี่
ส่วนมาก ซี บี ดี เนี่ยมันจะคัดไว้ใช้เพื่อทางการแพทย์สกัดเป็นยาอะไรพวกเนี้ยครับ ที เอช ซี ก็เป็นสารตัวเมา ที เอช ซี น้อย ที เอช ซี เยอะเนี่ยก็คือสารความเมาของของกัญชาครับผม
ทำให้เรา get high
ใช่ครับแต่กลับกันป่วยที่เป็นมะเร็งหนักๆเขาจะเลือก
สา
ที เอช ซี สูงๆนะครับไม่ได้ใช้ ซี บี ดี ต้องเมามากๆ
อืม แล้วที่เขาเอาเป็นเป็นน้ำมันเหยาะเหยาะใต้ลิ้นอะไร
ใช่ อันนั้นก็สกัดมาเป็นหลายรูปแบบครับสำหรับบางคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่ไม่เคยสูบอะไรเขาต้องใช้น้ำมันเพราะเขาสูบบุหรี่ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม
อืม แล้วฤทธิ์มันเป็นยังไงมันมันเมาเหมือนกับตอนที่เราสูบกัญชาปกติเลยไหมครับ
อืมคล้ายๆครับคล้ายๆแต่เบากว่า
คล้ายๆ อืม
ใช่แต่ถ้าสำหรับคนไม่เคยหยอดก็ระดับเท่ากันกับคนที่สูบอยู่แล้ว
อืมเพราะว่าครั้งแรกที่ลองนะพี่นะ
ครับผม ใช่ใช่ครับ
โอโอเคครับแล้วเอ่อมันจะมีเอ่ออย่างพวกบางคนเนี้ยกันรู้จักกัญชาแต่ว่ายังไม่รู้จักกัญชงกัญชงบางคนเห็นเอามาทำแบบ เอ่อเขาเรียกอุตสาหกรรมเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ด้วยมันมันต่างกันเยอะไหมครับกัญชากัญชง
ครับผม อุตสาหกรรมของคนไทยอ่ะเขารู้จักกัญชงมาตั้งนานละไปเดินข้าวสารเดินอะไรเนี่ยฝรั่งจะชอบมาซื้อแบบหมวกใยกัญชงเสื้อผ้าใยกัญชงเขาผลิตมาตั้งนานแล้วครับ
ครับผม อืมคือบางทีเห็นคนเริ่มมาทำอาหารกันบ้างครับมีเป็นพวกกัญชงอันนั้นคือกัญชงใช่ไหมครับที่เขามาทำอาหารกัน
อ่าใช่ครับ
เป็นใบอย่างเดียว
แต่จริงๆเอาอันนั้นถ้าเอาใบอย่างเดียวมันก็แต่งให้มันสวยงาม
อืมได้แค่รูปลักษณ์อย่างเดียว
ถูกต้องครับแต่มันก็มีเอากัญชามาทำเลยก็จะ
ก็มี
ความเมามีเมา
อ๋ออย่างเช่นสายเป็นไอบราวนี่อะไรอย่างงี้นะพี่นะอ่าโอเคปาร์ตี้สนุกสนุกกันนะครับผม
ครับผม ใช่ครับใช่ ครับผม
โอเคงั้นประมาณนี้อย่างในกระปุกนี่คืออะไรครับพี่ในกระปุก
เออนี่ไว้โชว์ครับไว้โชว์นะครับและส่องมาเห็นไหมมันจะดูตัวเกสรดูไตรโคม
อ๋อ อืม อ๋อ
ของสายพันธุ์นั้นได้
ที่มันเป็นแบบสีขาวๆขึ้นมาใช่ไหมครับ
เก็บเก็บใช่ครับ
อืมนี่ครับกล้องตรงดูครับข้างในมันจะเป็นแบบเอาไว้ซูมดูเหมือนแบบดูว่าคุณภาพข้างในมันสูงแค่ไหน
ใช่ครับหน้าครับ grower เก่งไม่เก่งนะ วัดกันตรงนี้ส่วนหนึ่งใช่
อ่าโอเคงั้นตรงนี้ก็เอ๊ะมีเห็นมีล้อสเก็ตมีอะไรเต็มไปหมดเลยตรงนี้มีทักด้วย
โอเคครับ สำหรับคนที่แบบเล่นสเก็ตบอร์ดเล่นเซิร์ฟสเก็ตก็จะมีพวกเซิร์ฟสเก็ตขายอะไหล่เซิร์ฟสเก็ตอะไหล่สเก็ตบอร์ดครับ
อ่า อืม ก็คือนอกเหนือจากร้าน cannabis แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นกีฬาที่พี่ชอบส่วนตัวอยู่แล้วด้วยเป็นสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ต
ใช่ครับ ใช่ครับ
merchandise มีเสื้อผ้าด้วยตรงนี้
ใช่ครับ
อ่าเรียกว่ามาร้านนี้ก็คือครบจบหมดเลย
ถูกต้องครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเป็นยังไงไปชมชั้นบนกันอีกทีดีกว่าครับผม Let's go.
นอสตาดากูดครับ
ครับผม
การเวทนังครับ
พี่เริ่มต้นเข้าวงการกัญชามาได้ไงบ้างครับ
เริ่มจากเริ่มไปเรียนศิลปะครับ แล้วก็อยากได้มุมมองใหม่ๆ คิดงานดีไซน์ มุมมองที่มันไม่เหมือนใครอะครับอ่า
พี่บอลนะครับ
ตามมันไปครับ
เอาเหมือนกันก็คืออยากได้
ครับเรียนด้วยกัน
อยากได้อะไรที่มันแบบเสริมสร้างจินตนาการสักหน่อย
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
โอเคแล้วร้านนี้มันมันมันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างครับเห็นมีเห็นมีหลายชั้นเลยตั้งแต่หนึ่งสองสามแต่ละแต่ละชั้นไม่เหมือนกันเลย
เดี๋ยวให้ให้ช็อตตี้อธิบาย
อ่าพี่ช่วยอธิบายหน่อยครับ
ครับ
โอเค ไล่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยนะครับ ชั้นหนึ่งก็จะเป็นพวกเล่นสเก็ต คนที่มาเล่นสเก็ตบอร์ด มี mini ramp ก็เข้ามาใช้ได้ครับ เข้ามาซ้อมได้ วันธรรมดาเข้ามาซ้อมได้ อันนี้ชั้นสองเออไม่ใช่ชั้นสอง ชั้นลอย
ฉัน ถูกต้องครับ
นะครับ ชั้นลอยก็คือร้าน cannabis หรือร้านกัญชาของเรานี่เอง ข้างบนจะเป็นโซนของ Samui Cafe ครับ ศุกร์เสาร์จะมีดนตรีสด แล้วก็มีขายเหล้านิดนึงครับผม
เป็นบาร์ไว้นั่งชิลกัน
ประมาณบาร์ลับประมาณบาร์ลับแล้วก็เหมือน
ใช่ครับผม ใช่
live band ให้น้องๆมาปลดปล่อย
เหมือน community เล็กให้เพื่อนมานั่งจอยกัน
ครับ ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
จุดเริ่มต้นของร้านนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับพี่
จุดเริ่มต้นเหรอครับ ด้วยความที่เราเคยใช้นะ แล้วเราก็ไปได้ไปเที่ยวอัมสเตอร์ดัม เมืองที่เสรีเมืองหนึ่งของโลก แล้วพอเมืองไทยเนี่ยมันมีโอกาสเปิด เราก็ลองลุยเต็มที่กับตลาดตรงนี้ครับ เผื่อมันจะได้ส่งออกเหมือนต่างประเทศบ้างครับผม
ก็คือเรียกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอัมสเตอร์ดัมของประเทศเนเธอร์แลนด์
ถูกต้องครับใช่ใช่
ก็เลยเอามาเป็นต่อยอดโมเดลของเราที่นี่ธุรกิจนั้นภายในร้านนี้มันมีมีให้บริการอะไรบ้างครับหรือว่ามีสินค้าอะไรบ้างภายในร้านนี้
ใช่ครับ สินค้าเอ่อ
แล้วช็อตตี้แนะนำเลย
ถ้าเป็น accessory เกี่ยวกับเอ่อสมุนไพรนะครับ ก็จะมีพวก accessory กระดาษโลอุปกรณ์ทั้งหลาย
โอเค
อุปกรณ์เครื่องบด
ไฟเดอร์เครื่องต่างๆ
ใช่ครับ กระดาษเอ่อ cigar blunt ที่เป็นรสผลไม้นะครับ มีสมุนไพรครับ Exotic Top Shelf นะครับ สายพันธุ์ แล้วก็มีสายพันธุ์นอก สายพันธุ์ดีๆ มาเลือกชมได้ จัดจ้านในรามอินทราครับเราก็แนะนำสำหรับคนที่เพิ่งใช้ด้วย
คืออุปกรณ์ต่างๆ
สำหรับคนที่อยากใช้การแพทย์ด้วย สำหรับคนที่มีปัญหาเป็นจิตเวชด้วยนะครับ
หลังจากที่ประเทศไทยประกาศเป็นกัญชาเสรีรู้สึกไงบ้างครับพี่
ฮานาเกะ
ประมาณนี้เลย
แม่งได้แล้วอ่ะ
รอมานานแล้วเนี่ย
เออ ไม่คือแม่งไม่โดนกดขี่แล้วอ่ะ
พี่คิดว่าการที่เราบ้านเรามันเปิดเสรีกัญชามันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างครับแบบตอนนี้เสรีแล้วข้อดีที่เราได้จากตรงนี้แล้วข้อเสียที่ที่เราทำที่มันแบบเกิดขึ้นตรงนี้มา
เอาจริงๆนะข้อดีข้อเสียช่วงเนี้ยมันอยู่ในการทดลองใช่ไหมกฎหมายต่างๆมันก็ยังไม่ออกมาที่ชัดเจน ก็ช่วงการทดลองเนี้ยเรายังไม่รู้หรอกข้อดีข้อเสีย นะครับ อนาคตเราจะรู้ข้อดีข้อเสีย
ก็คือเราก็ลองไปพร้อมๆกับมัน
ใช่ถูกต้อง แต่ส่วนมากจะมีแต่ข้อดี
ทีเนี้ยพอตั้งแต่ กัญชาเสรีขึ้นมาในประเทศไทย
ครับ
ผมจะเห็นตามข่าวในทีวีอย่างเงี้ยมันจะมีคนคลุ้มคลั่งบ้างมีคนเสพกัญชาแล้วเขาบอกว่าเกินขนาดแล้วก็เสียชีวิตพี่คิดยังไงตรงนี้บ้าง
ปัญญาอ่อนครับ
อ่าดูดปะมาเติมทีนึงมามาปีนเสาแข่งกัน
บอกให้ เอ่อที่ที่
มา มา
มีการรู้จักแบบในกลุ่มหรือว่าที่เคยศึกษานะครับ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี้ยไม่เคยได้ยินว่าคนเสพกัญชาและตายหรือเข้าโรงพยาบาลส่วนมากคิดไปเองและ panic มากกว่าครับจินตนาการไงสูง
แล้วแล้วอย่างที่พี่เคยไปอัมสเตอร์ดัมเงี้ยไปต่างประเทศเงี้ยเคยเคยมีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นไหมครับแบบว่าคนเสพกัญชาเกินขนาดแล้วเสียชีวิต
ไม่มีครับส่วนมากจะเป็นมาจากอย่างอื่นมากกว่าครับผม
มีอย่างอื่นผสมด้วยไม่ใช่กัญชาอย่างเดียว
กัญชานี่แบบ
ไม่
สองเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่ามั้งใช่อืม
คือต่างประเทศก็ไม่มีเหมือนกัน
ครับผม
เจอเรียกว่าเจอที่ไทยประเทศแรกเลยที่มีคนเสียชีวิตจากการใช้กัญชา
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเลย
แต่ส่วนมากข่าวที่ออกก็ส่วนมากมัน panic ทั้งนั้นน่ะที่เห็นนะไม่ใช่แบบเสพแล้วหัวใจวายตาย เสพและคิดว่า เฮ้ยแม่ง
อะไร
หายใจช้าละเอออะไรอย่างนั้นน่ะ panic คิดมาก
น่าเคยลอง งั้นเออในอนาคตข้างหน้าจะมีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมบ้างครับภายในร้านนี้
ขยายเครือข่ายให้ใหญ่ขึ้นครับทั้ง shop ทั้งเอ่อฟาร์ม grower ทั้งขยายสาขาแล้วก็นำเข้าของแปลกๆจากต่างประเทศครับผม
ให้คนให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
งั้นให้พี่ช่วยฝากร้านนิดนึงว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนอะไรไงบ้างเปิดปิดกี่โมงครับผม
รามอินทราครับประมาณกมสิบแถวแถวแฟชั่นไอแลนด์ฝั่งตรงข้ามครับ search เลยชื่อร้าน Samui Cafe ตรงข้ามคอนโดเลยนะ
คิวบอกครับ
คิวบอกครับ
เปิดปิดกี่โมงครับผม
สี่โมงยี่สิบปิดสี่ทุ่มยี่สิบครับ
ฝาก
ถ้าเป็นร้านร้านชั้นลอยเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์แล้วก็ส่วนร้าน Samui Cafe ข้างบนจะเปิดวันศุกร์เสาร์ครับผม
ช่วยพี่ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับผมทางออนไลน์
เดี๋ยวก็จะมีเพจครับตอนนี้ตามในเพจ Samui Cafe ได้ครับผมเดี๋ยวจะมีเพจมีลิงก์สามารถสั่งได้ส่งถึงหน้าบ้านเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวจะเปิดแยกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับ